สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะก็ เช้านี้เมย์ก็พาปั่นเลาะนะคะ ชมบรรยากาศธรรมชาติยามเช้านะคะ ก็เลาะหาชมธรรมชาติยามเช้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็ตามหมู่บ้านนะคะ อาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็ไปหาซื้อขนมให้แม่ไม่ได้นะคะ ก็เลยปั่นเลาะ รอบหมู่บ้านนะคะ หาเลาะชมบรรยากาศธรรมชาติบ้านๆยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ แดดจ้ามากๆเลยนะคะ เช้านี้ ก็ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนเต็มฤดูแล้วนะคะ7 โมงอันนี้ก็ เปิดนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะวันก่อนเมย์มาก็หยุดนะคะหลายวันนะคะ ช่วงวันหยุด วันจักรีวันอะไรก็ได้หยุดชดเชยด้วยนะคะ ราชการว้าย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  <laughs> ไม่ทันมองรถนะคะ ช่วง หลุดโค้งพอดี เมย์โผล่มาน้องก็โผล่พอดีเลยนะคะ กล้องเมย์เป็นอะไรเอียงกระเทเล่นะคะ เดี๋ยว กลับไปต้องให้ลูกปรับให้เมย์ก็ปรับไม่ถูกนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะต้องปรับตรงช่วงไหน ก็น็อตก็ไขนี่แล้วนะคะ มันคอยจะหมุน หมุนตะแคง <laughs> บรรยากาศทุ่งนายามเช้านะคะ เช้านี้ก็เงียบมากๆเลยนะคะ วันนี้ ก็ไถ กบไถหว่านกันไปแล้วนะคะ หลายวันแล้วนี่นะคะ วันนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ไวมากเลยนะคะ ไม่กี่วันเองนะคะ เมย์มาวันนั้นช่วงวันหยุดวัน จักรีเนาะ เนี่ยขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นผ่อมแผ่มผ่อมแผ่มแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปเดี๋ยวเมย์วันนี้เมย์จะ ว่าจะเลาะไปส่องนกนะคะ แต่ว่า อาจจะตัดคลิปเป็นช่วงๆไปนะคะ เพราะว่า มันจะไปหลายที่นะคะ เมย์ก็กำลังปั่นเลาะกลับมา ทางกลับบ้านนะคะ แต่ว่าจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ หมู่บ้านหนึ่ง วันก่อนเมย์ผ่านไปแล้วเมย์เห็นแบบนกเยอะมากๆเลยนะคะ เมย์ก็เลยว่าเฮ้ย เดี๋ยวพาไปเลาะนะคะ ไปส่องนกกระยางกัน เพราะตรงนั้นมันเป็นแบบที่ร้างเนาะ ที่ร้างแล้วก็เมื่อก่อนนี้เขาจะมาอยู่หลังบ้านเมย์นะคะ แล้วแบบเวลาลมพัดฝนตกอ่ะ กลิ่นขี้นกเขาจะมารบกวนไงก็เลยแบบ ไอ้นี่เนาะไปร้องไปเรียน ทาง สาธารณสุขเขาก็มาฉีดพ่นแล้วก็ ตัดแต่กิ่งไม้เพราะเราไปตัดเองไม่ได้นะมันเป็นที่ของชาวบ้านนะคะ ต้องให้ทางราชการที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องมาทำเนาะ ก็จะเลาะนะคะ เลาะพาไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าวันนี้เมย์จะได้เจอฝูงนกกระยางไหมนะคะแต่ว่าเมื่อวาน <laughs> เมย์เจอแต่ว่าไม่มีเวลาได้แวะนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปชมกันนะคะ ก็เลาะมานะคะ อีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เข้าซอยมาแล้วนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านเก่าของพ่อเด็กนะคะ ของอดีตพ่อเด็กนะคะ ก็ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของบ้านพ่อเด็กนะคะ ก็เขาปล่อยรกร้างเพราะว่าไม่มีคนอยู่แล้วนะคะ ก็พ่อแม่ปู่ย่าตาก็เสียชีวิตกันหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่รกร้างนะคะ ก็ไม่มีคนดูแลนะ ตอนนี้ก็เป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านของ บ้านเก่าของแม่ย่าพ่อปู่นะคะ ก็ให้คนเช่าไว้นะคะ นี่นะคะ ก็นกก็จะพากันมา เกาะอยู่ที่ต้นไม้นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เข้าไปใกล้ไม่รู้ว่า จะนี่ได้นะคะ ก็บรรยากาศนะคะ หมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์จะลองส่องเข้าไปนะคะ นะคะ ก็จะเห็นน้องนกนะคะนั่นนะคะ เกาะกันอยู่ตามกิ่งไม้นู่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูสวยงามนะคะ ก็ซอยนี้ทะลุไปหมู่บ้านเมย์ได้นะคะ แต่เมย์ไม่ค่อยได้ปั่นไปก็กลัวหมานะคะ กลัวหมาเพราะเราไม่ได้แบบคนพื้นที่เนาะ นี่นะคะก็พามาส่องนกนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะเลาะนะคะเลาะ กลับบ้านนะคะเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ก็บรรยากาศบ้านๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เสียงนกเสียงกา7 โมงกว่าแล้วนะคะแดดจ้ามากๆเลยค่ะนี่ตรงนี้ก็มีนกมาขยุ้มอยู่หนึ่งตัวนะคะไม่รู้นกอะไรนะคะลงไปที่พงหญ้านี่แล้วนะคะ ตัวสีแบบ สีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยเมื่อก่อนนี้หลังบ้านเมย์ก็จะเยอะแบบนี้นะคะ โอยบินอยู่บนท้องฟ้าก็มีนะคะ มันจะบินลงมาจับ ที่ต้นไม้เนี่ยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์ก็เสียดายนะคะเสียดายพื้นที่เนาะรกร้างก็ไม่มีคนมาทำอะไรนะคะต่างคนต่างก็แบบ แยกย้ายกันเป็นทำมาหากินนะคะ ไปทำมาหากินกันหมดนะคะ ที่ก็เลยปล่อยแบบไม่มีใครดูแลนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เมย์จะซูมเดี๋ยวนะคะ จะซูมไปมากกว่านี้ก็ภาพมันจะไหวนะคะตรงนี้ก็พอมองเห็นเนาะนี่นะคะ ก็พามาเลาะชมนะคะ บรรยากาศนะคะ ชมนกนะคะ ชมนกชมไม้นะคะ ธรรมชาติแบบบ้านๆนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ bye bye ค่ะ